น้องบอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้กำพระแต่กำแหวนหลวงตาได้ไหมคะ
เหมือนกันนั่นแหละมันมีสายใย
นะคะโอเคตกลงเป็นว่าเหมือนกันนะคะ หลวงตาคะ การครอบวิมานนะคะ ที่หลวงตาครอบเนี่ยคืออะไรอ่ะเป็นคำถามนะคะหลวงตา
สวดมนต์ก็คือครอบวิมานนั่นแหละ
ค่ะ
แต่คนมันก็อยากครอบอยู่นั่นแหละ
แล้วทำ
<laughs> เข้าใจไหม
คือสวดเองก็ครอบเองได้ใช่ไหมคะหลวงตา
เอ้า จักรพรรดิน่ะ
ต้องมีคุณ
ยิ่งกว่าครอบอีกอะสวดเนี่ย จิตมันเป็นจักรพรรดิ
สมบัติพิเศษไหมคะหลวงตา
โอ้ชาวพิเศษจะมี ไข่มีนมมีอะไรเพิ่มขึ้นเนี่ย
ลูกชิ้นเพิ่มค่ะหลวงตา
มันอยู่ที่อารมณ์เรา
อ๋อ
อารมณ์เบาอยู่ที่บุญเราอีกเอา
เราเองนะครอบเองได้ใช่ไหมคะหลวงตา
ถูกต้องเลยเวลาเราสวดเนี่ยเราก็ครอบเราแหละ
แต่หนูเห็นใครๆก็จะให้หลวงตาครอบอะค่ะ
ก็นั่นน่ะสิ จริงตัวเองครอบตัวเองได้ก็นำพลังงานที่อยู่ในโลกมาอยู่ที่จิตเรา มันก็ออกทางธาตุเราอ่ะ
ค่ะหลวงตา
ไม่เห็นยากเลยอ่ะสวดไปเรื่อยๆอ่ะ สวดไปนานๆเข้าเวลาไปไหนมาไหนในสวดสวดสวด เวลาไปหากราบครูบาอาจารย์ที่ไหนก็สวดเดี๋ยวท่านก็จะทักเองอ่ะ
คือการสวดมนต์คือครอบวิมานตัวเองแล้ว
ถู
โดยอัตโนมัติใช่ไหมคะหลวงตา
กต้องฮะ
ค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะหลวงตาอันนี้เป็นคำถามของหนูเองค่ะ มาจาก จังหวัดเนี่ยค่ะวัดถ้ำเมืองนะเนี่ยค่ะหลวงตาหนูถามเองเลยนะคะวันก่อนที่หลวงตาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่หลวงตาบอกกับลูกศิษย์ว่าให้แผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของหลวงตากับหลวงปู่ แล้ว คนที่จะมีคุณสมบัติเป็นเวอร์ชั่นในนั้นนะใครอะคะหลวงตาประมาณไหนคะ
คนที่คุยกับหลวงปู่ได้แล้ว คนที่คุยกับท่านได้นะ
อ๋อ คือใครก็ได้ที่คุยกับหลวงปู่ได้แล้วใช่ไหมคะ
หมายถึงว่าสีกับท่านเลยคุยได้ทุกเรื่อง มันมีหลายคนในถ้ำเนี่ย คุยได้ฮะ
ก็สามารถขยับเวอร์ชั่นมาในการแบบว่า
เขาก็จะเวลาเขาสวดเขาจะจดจ่อว่าเพราะมันเวียนว่ายตายเกิดตลอดไง มันโผล่ขึ้นจากข้างบนโผล่มาจากข้างล่างไปมาอยู่ มันยังไม่เกิดเลยไงเพราะมันมีบุญอยู่นิดหน่อยนะมันก็เป็นเทวดาพวกจาตุมพวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันจะรู้เองอ่ะเพราะไปกับท่านด้วย ปรับขึ้นไม่ดีในอดีตที่มันตกค้าง ระหว่างหลวงปู่ระหว่างหลวงตาและระหว่างเขา
อ๋อ
มันเป็นความผูกพันกันไง
ค่ะ
หลวงตาฝึกเพื่อ ไปปรับให้หลวงตาด้วยนะให้หลวงปู่ด้วยไง
อย่างหนูก็ปรับอย่างหนูก็แผ่ให้หลวงตาให้เจ้ากรรมนายเวรหลวงตาได้สิคะ
ทำให้จะไม่ได้เราก็จะเห็นนะช่วงนี้ มันจะมีภาพเห็นเลย แต่ละวันไม่เหมือนกัน ยิ่งพวกที่เป็นปาณาติบาตในอดีตเยอะๆเนี่ย สารเนี้ย ทำให้อายุยืน
ค่ะหลวงตา
มันไม่มีสายใยกรรมไม่ดีไง มันตัดสายใยไปทีละหน่อยทีละหน่อย
อืม
คือภพชาติมันดีอ่ะ ภพชาติเนี่ยมันดี
ค่ะ
มันพอดีไง
ค่ะ
เราก็สามารถจะฝึกเอามาเป็นประโยชน์ ก็มันเป็นประโยชน์ไง
หลวงตา
ก็บอกแล้วเอามาเป็นประโยชน์ไง มันก็ต้องฝึกไง
อ่ะหลวงตาคะถ้าเกิดว่าหนูว่าแผ่ให้หลวงตาแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรหลวงตาแล้วหลวงตารู้ได้ไงคะว่าหนูว่าแผ่ให้อะคะ
ไม่รู้หรอก พอหลวงตาก็แผ่เจ้ากรรมนายเวรหลวงตาเหมือนกัน แต่เขาอ่ะจะมาบอก ตอนที่หลวงตาให้แผ่เขาเนี่ยก็จะถามว่าวันนี้ หน้าอกเจ็บ เพราะอะไรสายใยมาจากไหน
อื
มันก็จะเป็นภาพขึ้นอ่ะเป็นความรู้สึกขึ้นว่า
ม
เคยไปทำร้ายคนโน้นคนนี้อะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ตอนนี้เขา พร้อมที่จะเล่นเราอะไรประมาณนี้ก็ต้องแผ่
อืมเข้าใจแล้วค่ะ อาจจะเข้าใจได้แล้วค่ะหลวงตาคะแล้วการที่คิดถึงหลวงตา อย่างความคิดหนูนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าความคิดหนูอย่างหนูคิดถึงหลวงตาอยู่ตลอดเวลาหนูเป็นแบบว่าสามอย่างได้ไหมคะคือคิดถึงหลวงตาในหลวงตามีหลวงปู่ในหลวงปู่พยากรณ์ว่าจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรหนูคิดถึงหลวงตาองค์เดียวหนูได้สามเลยไหมคะ
ได้เยอะฮะ ได้บุญจากหลวงตาด้วยฮะ
เฮ้ยอ๋อคือได้สามได้บุญหลวงตาด้วยได้หลวงปู่ด้วยด้วยพระศรีอริยเมตไตรด้วยใช่ไหมคะ
ได้ หลายอย่างแล้ว โอ้ เพิ่มลูกชิ้นเพิ่ม <laughs> เนื้อเข้าไปอีก
โอ
<laughs> ห้ลายอย่างนะเนี่ย
สาธุค่ะโอ้ สาธุค่ะค่ะครบถ้วนแล้วค่ะในวันนี้ในคำถามนะคะเดี๋ยวพบ
คือมันฐานเราอ่ะ เขาบอกเราต้องรีบไง ต้องรีบจดจ่อต้องรีบสวดมนต์นะ
อ๋อ
มัวแต่ไปนั่งอยู่กันคุยกันอยู่ทำไมล่ะ คือเวลามัน กระชั้นชิดเนี่ยในยุคนี้100 ปี 40,000 วันวัน 24 ชั่วโมงเนี่ย มันกระชั้นชิดนะ มัน ต้องรีบทำแล้วรีบคำว่ารีบทำหมายถึงว่า ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนมันก็ต้องจดจ่ออยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่อยู่กับพรหมวิหารอยู่กับบุญวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้อย่าไปไหนไง ใช้เวลาไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปีก็โอเคแล้วล่ะ มันก็ยาวและหลายภพชาตินู่นแหละ
อืมเจ้าค่ะ หลวงตาเจ้าค่ะมีคำถามจากทางบ้านค่ะส่งมาบอกว่าอยากให้หลวงตาค่ะช่วยอธิบายคำว่าพรหมพระเหนือพรหมทำไมต้องเหนือพรหมด้วยเจ้าคะ
เป็นปางป่าพญาชมพู
อ๋อค่ะ
พาหงบทที่8นั่นน่ะ
ค่ะ
พระเจ้าท่านปราบพญาชมพู
อืม
พระก็ต้องเหนือพรหมเข้าไปไง
ค่ะ
เหนือ เหนือพรหมขึ้นไปนี่คือดินแดนที่ไม่เกิด
อืมเจ้าค่ะ
เป็นเมืองแก้ว
ค่ะ
เพราะนั้นพระก็ต้องเหนือพรหม
อืมค่ะ
มันเป็นป่าพญาชมพู
อืมความหมายแค่นี้เอง <laughs> ยิ่ง
ไม่ใช่สิป่าพรหมตาบท่าปากาพรหม
ปรับ ค่ะค่ะ
อันนั้นจักรพรรดิ ป่าพญาชมพูอ่ะ
เจ้าค่ะ
ท่านก็นิมิตท่านเป็นจักรพรรดิไง ปางจักรพรรดิ
ตู้ลมโชยเจ้าค่ะจะถามคำถามไหมเจ้าคะ
มาใครอยากถามอะไรมั่ง
ยังเหลือคำถามเจ้าค่ะ
ใครมีอะไรถาม รีบถามนะพรุ่งนี้ไม่อยู่ ไม่รู้จะอยู่กี่วัน <laughs> แล้วอายุก็มากแล้วไม่รู้จะไปเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ย80 กว่าแล้วเนี่ย เดินก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย เดินก็ง่องก็แง่งแล้วเนี่ย
ครับ ย้อนไปนิดหนึ่งนะครับหลวงตา ย้อนไปเรื่องพุทโธนิดหนึ่งครับอันนี้จากประสบการณ์จริงครับ ย้อนไปหลายปีครับเคยไปที่ วันนั้นมีงานที่นู้นชายแดนผมก็เลย ไปกับหลวงปู่ไม่กลัวหรอก ตอนนั้นใหม่ๆผมก็เลยไปกำพระหลวงปู่ไป ผมว่าเฮ้ยวันนี้4 ทุ่มเนี่ย ผมเอาจริงๆนะสารภาพนะวันนั้นเขากำลังรบกันนะแต่ว่าอยู่ใต้กระบอกปืนคิดว่ามันยิงมาไม่โดนหรอก แต่วันนั้นกลางคืน ผมก็นึกในใจอยากจะนั่งสมาธิ ที่เขาบอกว่าแรงๆเนี่ยจะนั่งดูมันเป็นยังไงคืนนั้นผมก็เอาผ้าหลวงปู่ไปองค์หนึ่งผมก็กำผมก็ภาวนาพุทโธผมแค่หลับตานิดเดียวนะหลวงตา นั่งกลางคืนคนเดียวหลับตานิดเดียวว่าโอ้โหเหมือนหนังเลย หลับตาปุ๊บรุมเลย หมุนเหมือนพายุเลยปุ๊บบัมปุ๊บบัมผมก็ ภาวนาผมก็แผ่เมตตาสัพเพสัตตาแผ่ไปยังไงก็ไม่ไปผมก็พุทโธนะทีเนี้ย ผมก็พุทโธที่ฝึกมานะผมก็พุทโธพุทโธพุทโธจนหัวตั้งไปหมดนะหัวจะระเบิดไปแล้ว ไม่ไปสักดวงเลย ตั้งที่ผมกำผ้าอยู่อะทำไมไม่ไปหลวงตา ผมกำหลวงปู่อยู่นะผมก็พุทโธพุทโธจน ผมก็นึกทุกอย่างที่เรียนมาสัพเพสัตตาบทพาหงที่เขาบอกคาถาชนะมารผมก็ใส่เลย พาหงก็ ไม่ไปอีกโอ้โหรุมจนหัวจะระเบิดอยู่แล้ว ความกลัวเนี่ยเข้าแทรกเต็มบึ๊บเลยแพ้ยังไงก็ไม่ไป ทั้งที่กำหลวงปู่อยู่นะ แล้วผมก็ หลวงปู่อยู่นะแต่ว่าผมก็หลวงปู่พุทโธพุทโธพุทโธแต่ไม่ได้เรียกท่านนะตอนนั้น แต่ความรู้สึกก็คือว่า เต็มมืดเลยวิญญาณในลายล้อมเต็ม ผมคิดว่าถ้าลืมตามาเนี่ยผมเตลิดเปิดเปิงวิ่งทะลุป่าแน่ วันนั้นผมก็เลย หมดทางสู้แล้วเพราะว่า หมดทางแล้วแผ่ยังไงก็ไม่ไปถ้าลืมตามานี่ก็เป็นบ้าแน่นอนเตลิดป่าแน่ว่างี้วิ่งหนี ผมก็เลยหยุด พุทโธเสร็จมันไม่ไปทำยังไงก็ไม่ไปผมก็เลยหยุด ปุ๊บยอมแล้วจะนั่งตั้งแต่ 4 ทุ่มยันตี 4เดี๋ยวจะมีคนมาแน่นอนว่างี้ พอจิตมันบอกว่ายอม พุทโธยังไงก็เอาไม่อยู่ หัวนี่ตั้งระเบิดจะระเบิดอยู่แล้ว จนจิตมันยอมปุ๊บผมก็เลยนึกได้ มันมีอยู่บทหนึ่งนะที่ยังไม่ได้สวด บทจักรพรรดิเดี๋ยวลองสวดดูสักหน่อยสิ ผมก็นึกได้พอผมนึกได้ปุ๊บผมก็พูดแค่นะโมพุทธายะ แค่เนี้ย ประโยคเดียวอ่ะ พระในมือของหลวงปู่อ่ะ สว่างปุ๊บครอบหัว สว่างสุดลูกหูลูกตาทั่วทั้งป่าเนี่ยสว่างเต็มไปหมด แล้วทำไมตอนที่เราพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยหลวงปู่อยู่ทำไมไม่สว่างหลวงตา
มันจะสว่างได้ยังไงท่านไปแล้ว
อ๋อ แต่แค่พอเราจิตเรายอมปุ๊บ ความกลัวมันแทรกเนาะตอนนั้นนะแผ่ยังไงไม่ไปพอเราปุ๊บแค่นะโมพุทธายะประโยคเดียวเนี่ยทำไมถึงสว่างได้ขนาดนั้นหลวงตา
แล้วก็ยะไง มันสว่างที่ยะนะ พระศรีอริยเมตไตรไง
หลังจากนั้นพอสว่างปุ๊บป่าทั้งป่าสว่างหมดแล้วผมก็เลย ไม่กลัวแล้ว เดี๋ยวลืมตามาเนี่ยเจออะไรก็เจอนะพร้อมสู้ว่าอย่างนี้ พอผมลืมตามาอ้าวลืมตามามืดคืน <laughs> เมื่อกี้สว่างลืมตามามืด ผมก็เลยมาเข้าใจมันเกี่ยวกับว่าเวลาเราแผ่เนี่ย การแผ่เมตตาก็เลยเหมือนกับท่านสอนเราในสถานการณ์จริงด้วยว่าแผ่เมตตาเนี่ยที่ผมแผ่ไปยังแผ่ยังไงก็ไม่ไปสัพเพสัตแผ่ยังไงก็ไม่ไปเพราะมันแผ่แต่ปากหรือเปล่า จิตมัน
ใช่
แผ่เมตตามันเหมือนกับแผ่แต่ปากแต่ว่าจิตเรามันไม่ได้เมตตาจริงๆอ่ะมันไม่สว่าง แต่พอเรานึกถึงหลวงปู่จริงๆอ่ะ พอเรานะโมพุทธายะไปคลื่นหลวงปู่เชื่อมมาปุ๊บมันเลยสว่างอันนี้มันเกิดจากข้างในใช่ไหมหลวงตา
จิตเป็นตัวรับคลื่นนะ มันก็ออกมาทางธาตุ
ครับ และอีกอย่างหนึ่งที่แบบเจอจังๆก็คือ ที่แบบตอนนั้นที่หลวงตาบอกว่า เวลาจะแผ่เมตตาอะไรให้นึกถึงหลวงปู่นึกถึงหลวงปู่นึกถึงพระแล้วก็แผ่เลย แต่ช่วงนั้นความรู้สึกผมที่ฝึกใหม่ๆก็คือแบบว่ามันค้านว่า มันง่ายเกินไปอยู่ๆหลวงตาบอกให้นึกถึงหลวงปู่นึกถึงพระแล้วก็แผ่ไปผมก็เลยไม่เชื่อไงผมก็ว่ามันง่ายเกินไป ผมก็เลย วันนั้นเหมือนหลวงปู่ท่านจะมาพิสูจน์ด้วยแหละ สวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จผมก็จะเข้านอนพอจะเข้านอนกำลังปุ๊บ ผมก็ถอดพระหลวงปู่ไว้ ผีมันมาเลย มันปรากฏจะตาเนื้อแหละ มันโผล่มาเลยผีตายโหงมันผูกคอตาย มันผูกคอตายแต่รู้เลยปุ๊บมันโผล่มารู้เลยว่าใครปุ๊บ แล้วก็เลยถามมันจิตมันคุยเองนะหลวงตาว่าเอ้ยมาทำไมผีมันก็บอกว่า มาขอบุญ ผมก็เลยบอกว่าเมื่อเย็นเอาแผ่เมตตาให้แล้วไปไหนมันบอกไม่พอ ไม่พอถ้างั้นตั้งใจนะผมก็ยะถาวริวหาสัพเพให้มัน มันก็บอกเอาอีก เอาอีกผมก็ สัพเพสัตตาแผ่เมตตาให้มันอีกรอบสอง มันก็บอกไม่พอ ไม่พอ ไม่พอผมก็เลยด่ามันไม่ได้หนึ่งด่ามันไปว่า จะเอาแต่บุญอย่างเดียวไอ้ตอนมีชีวิตอยู่ทำไมไม่ทำผมด่ามันเลยโอ้ทีนี้ผมพูดแค่นี้มันโกรธผมมันบีบคอเลย มันบีบคอผมผมก็สู้กับมันนะสู้ยังไงโอ้โหหมดทางสู้มาแล้วผมจะตกเตียงอยู่แล้วว่าเงี้ย ผมก็เลยนึกขึ้นได้ เฮ้ยหลวงตาบอกนึกถึงหลวงปู่ผมก็ คว้าไปหาหลวงปู่ผมก็เลยหลวงปู่ผมแค่เรียกหลวงปู่แค่นี้มืออีกหนึ่งผมจะคว้าไปคว้าพระหลวงปู่ไงแค่ผมหลวงปู่ปุ๊บไผ่พร้อมมือน่ะมันปลิวเลยหลวงตา มันปลิวปุ๊บหายไปต่อหน้าต่อตาเลยผมก็เลยเชื่อโอ้โหที่หลวงตาบอก นึกถึงหลวงปู่แล้วก็แผ่นึกถึงหลวงปู่ไอ้ที่ไม่แผ่แล้วไม่ไปเพราะบุญตัวเองแท้ๆใช่ไหมหลวงตา เราใช้บุญตัวเองมันก็เลยไม่ไป
มันไม่ไปหรอก
นั่นแหละครับตอนนั้นมันตอนฝึกใหม่ๆมันก็เลยไม่เชื่ออะไรง่ายๆหลายๆอย่างที่หลวงตาบอกนึกถึงหลวงปู่แล้วก็ เลยให้แผ่หลังจากนั้นผมก็เลยโอ้ผีดีแล้วที่ผีมันมาหลอกก็เลยได้พิสูจน์เลยว่าอ๋อ การใช้กำลังตัวเองในการแผ่นะจะไปที่ไหนก็ช่าง ถ้าใช้กำลังบุญตัวเองแผ่แม้แต่ผีตัวเดียวยังไม่มีปัญญาส่งมาเลยผมก็ว่า ผมก็เลยว่าอ๋อเหมือนหลวงปู่มาสอนให้เราว่าเชื่อมั่น
ไปหรอก
ว่าบารมีท่านมีจริงบารมีท่านเยอะ ก็เลยมาเข้าใจว่าอ๋อเหมือนที่หลวงตาบอกจิตเราเป็นคลื่น ในการรับส่งคลื่นทั้งดีและไม่ดี นึกถึงพลังงานหลวงปู่นะมาที่เราแล้วก็ไปที่เป้าหมาย หลังจากนั้นผมก็เลยไม่เคยใช้กำลังตัวเองเลย